ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีโช้ค Yss มา นำเสนอนะ ซีรีส์ท็อปสุดเลยนะ GTX นะฮะ ตัวนี้นี่พรีเมียมนะ packing นี่อลังการงานสร้างโคตรๆนะครับ อันนี้ติดตั้งใน Honda Lead นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่มี sub tank แล้วก็สามารถที่จะปรับ rebound ได้นะครับ ปรับ compression ได้ด้วยนะครับ อันนี้ปรับ compression นะครับ อันนี้ปรับ rebound นะครับ ใส่แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ กระบอกแก๊สจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้นี่ ซ่อมได้ service ได้นะครับ มีประกันจากโรงงาน 2 ปีนะครับ 24 เดือน อย่าลืมลงทะเบียนนะครับ เพื่อสิทธิพิเศษนะครับ ในการรับประกันนะครับ วันนี้มีสปริง มา2ค่าเลยนะครับ พรีเมียมสุดๆนะครับ ใครที่จะมอง <coughs> แบรนด์ Profender นะครับ ขออนุญาตพูดเลยนะกันนะครับ ก็พิจารณาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ถูกกว่า 2,000 นะครับ หรูหรานะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คแบบพรีเมียมนะฮะต้องการ ทราบสเปคทราบอะไรก็ลองสอบถามดูนะครับ ตอนนี้ผมสั่งประกอบให้ลูกค้านะครับ ไม่มีสต็อกตาม ร้านนะครับ มันไม่ใช่โช้คสต็อกนะครับ มันเป็นโช้คที่ ต้องสั่งทำนะครับ สนใจก็ ยิงกลางเข้ามาสอบถามได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ